สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมากันที่ The Mall บางแคนะ เราอ่ะจะไปดูหนังกันจองหนังเอาไว้ที่ใครๆก็ต้องแบบว่า <laughs> ไม่ดูเนี่ยพูดกับเขาไม่รู้เรื่องนะหลานมากเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะมาอัปเดตชั้น 4 กันนิดนึงนะว่าเขาเปิดใหม่แล้วเนี่ยจะมีอะไรเข้ามาใหม่มีร้านอะไรบ้างตามมาเลยค่ะไป
ตอนนี้นะคะทาง The Mall บางแคเขาก็เปิดแบบเต็มรูปแบบเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆยังจำกันได้ไหมปูพามาทำคลิปไปเรียบร้อยแล้ว1รอบแต่ตอนนั้นชั้น4ซึ่งปัจจุบันก็คือชั้น3นะเขายังไม่เปิดให้บริการตอนนี้เรียกได้ว่าเปิดประมาณ 90% เพราะว่ายังขาดพวก สวนสนุกฮาร์เบอร์แลนด์นะคะแต่ปูพาเพื่อนๆมากันที่ชั้น M กันก่อนนะเราจอดรถชั้นนี้ไงก็เลยมาอัปเดตเพิ่มเติมไปอีกสักนิดหนึ่งบรรยากาศก็ตกแต่งได้สวยงามแล้วก็มีพวกคลินิกทำหน้าเนี่ยอยู่ชั้นนี้นะ อันนี้ก็เป็นบริเวณน้ำตกนะคะด้านล่างก็จะเป็นปลาเพื่อนๆจำกันได้ไหมแต่ว่าเหมือนกับเขาจะเอาพวกตัวฮิปโปโปออกเนาะมันดูโล่งๆอ่ะครั้งนี้ด้านซ้ายก็ยังเป็นพวกลำน้ำแล้วก็มีปลาเลี้ยงปลาอยู่ตามบ่อเหมือนเดิม วันนี้นะคะปูก็มาช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะทางลานฮอตรงกลางเนี่ยเขาก็เหมือนกับจัดสวนสนุกให้กับเด็กๆก็จะมีพวกบ้านบอลนะแล้วก็เล่นกิจกรรมสงกรานต์กันด้านหน้าห้างเขาก็จะมีจัดคอนเสิร์ตเล่นนงเล่นน้ำกันด้วยนะ และลิฟต์ตรงกลางคลิปเก่าที่เรามาทำเนี่ยตอนนั้นยังไม่เสร็จไงใครจำได้บ้างตอนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยสวยงามค่ะเป็นลิฟต์แก้วตรงกลางนะคะมี2ตัวเลยปูลืมบอกไปนะด้านล่างที่เขาจัดให้เด็กเล่นเนี่ยน่าจะเสียค่าบัตรนะคะ พาเพื่อนๆสำรวจเดินเล่นกันบริเวณชั้น M กันก่อนนะเพราะว่าปูจะไปซื้อกาแฟอเมซอนแต่ว่าสุดท้ายก็มารู้นะคะว่ามี2ชั้นนะคะกาแฟอเมซอนเนี่ยจะอยู่หน้าที่เดิมเลยค่ะจะอยู่หน้าประตูนะคะที่จะเชื่อมต่อไปกับรถไฟ MRT นะอยู่หน้าประตูเลยแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณชั้น3ค่ะ ไล่ระดับชั้นให้ใหม่นะคะ ก็คือเริ่มจากชั้น G M 1 2 3 นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่บริเวณชั้น 1 แล้วก็แอบส่องเล็กน้อยค่ะ ก็จะเป็นพวกคลินิกต่างๆนะคะ ไล่ขึ้นไปชั้น 2 ค่ะ ก็จะเป็นศูนย์ให้บริการมี True มี dtac AIS นะคะ แต่ว่าปูจะขอไปทำธุระที่ True สักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่บริเวณชั้น 3 ค่ะ อันนี้เป็นโซนที่เปิดใหม่ที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาเจาะลึกกันในคลิปนี้แหละ เปิดลิฟต์มาเนี่ยเราจะเจอกับฟิตเนสเลยอยู่ที่เดิมนะคะ แล้วก็เป็นพวกร้านทำเล็บร้านทำผม แล้วก็มีของกินจุ๊บจิ๊บ แล้วก็มีร้านอาหารของเล่นโรงภาพยนตร์ก็คืออยู่ในชั้นนี้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็น ความสวยความงามทำเล็บตัดผมนะคะ แล้วก็ปูจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาแนะนำร้านร้านหนึ่งค่ะ ชื่อว่าร้านลูซาลอน สมัยก่อนเนี่ยเขาก็อยู่ร้านติดกับปูนะคะ ตอนนั้นชื่อว่าร้านชองเซลิเซ่นะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อร้านเป็นลูซาลอนค่ะเพื่อนๆ ช่างเก่งมากๆเลยนะ มี2สาขาค่ะ อีกสาขาหนึ่งอยู่ตรงปั๊มน้ำมันปตท.เส้นกาญจนา เดี๋ยวปูจะไปทำยืดผมเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวจะถ่าย1 vlog เลยให้เพื่อนๆชมนะคะ ร้านนั้นเนี่ยคือใหญ่โออามาก แล้วก็ช่างเก่งเลิศที่สุดจ้า พวกร้านค้าบูธเล็กๆเขาก็อยู่บริเวณนี้กันนะเพื่อนๆมาดู เขาก็จะมีแบบประดับไม่แน่ใจว่าเป็นตัวสิงโตหรือเปล่า คือเต็มชั้นนี้แหละ และด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะมีพวกร้านค้าของน่ารักน่ารักตู้สติกเกอร์ และที่สำคัญนะ สภากาชาดมาบริจาคเลือดกันบริเวณชั้นนี้ได้เลย เอาว่าพาเพื่อนๆเข้ามาชมห้องน้ำกันบ้างค่ะ ห้องน้ำชั้น4นะ โอ้โห สมัยก่อนนี่คือเก่าทรุดโทรมนะคะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนโฉมใหม่แบบสะดวกและสวยมากๆเลย มีสำหรับเด็กน้อยด้วยนะ เรามาเดินกันต่อค่ะ อันนี้ บูธลอยก็ยังว่างอยู่นะ เผื่อใครสนใจจะมาขายอะไรก็ติดต่อกันได้เลยนะ แล้วก็ร้านอาหารใหญ่ๆนะคะ อย่างบุฟเฟ่เทนโซนะ แล้วก็อยู่ตั้งแต่ไล่บริเวณกลางไปจนถึงโรงหนังเลยค่ะเพื่อนๆ ซูชิโร่เนี่ยเขาก็แต่งแบบหน้าเข้าอ่ะ ก็จะเป็นอาหารแบบเลื่อนๆน่ะเนาะ แล้วก็เปิดกระจกให้คนเห็นเลยแบบมันมี feel เป็นความเป็นญี่ปุ่นไงเพื่อนๆ แล้วก็ข้างๆเลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทั้งร้านอาหารญี่ปุ่นนะ แล้วก็มีบุฟเฟ่หมูเกาหลีนะจ๊ะ บุฟเฟ่เซนจูบุฟเฟ่อันนี้คืออะไรฮงแดหมูเกาหลีต้นตำรับมาจากโซลเลยนะ แล้วก็มีโอกระจูก็อยู่ชั้นนี้นะคะ ส่วนอีกร้านหนึ่งเนี่ยปูอยากจะมามากเลย เขาชื่อว่าร้านเลดแพนด้าเป็นพวกบุฟเฟ่วากิวพรีเมียมอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวไว้ปูจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชิมร้านนี้กันโดยเฉพาะเลย 1 คลิปวิดีโอ และนี่ก็คือร้าน Wisdom ค่ะ เป็นบุฟเฟ่ international เหมือนกัน ตอนนี้นะเป็นหน้ามะม่วงไงเขาก็มีโปรโมชั่นนะคะ กินมะม่วงอย่างเดียว 999 บาท บุฟเฟ่แบบมะม่วงล้วนๆไปเลยจ้า เดินมาเรื่อยๆนะคะ หน้าโรงหนัง SF Cinema เนี่ย จะเป็นเครื่องเล่นแบบว่า 4D ไงคะ คือใส่แว่นแล้วก็จินตนาการอยู่เหมือนอยู่ในเกมเหมือนรบกันอะไรพวกเนี้ยนะ
อันนี้นะคะ ถ้า1คนเนี่ย290แต่ถ้าเกิดว่า2คนเนี่ยก็คือ500บาทนะคะ เขาก็จะหมุนหมุนแบบให้เราจินตนาการอ่ะ เออ เข้าท่าเนาะ มีหลายแบบเลยอ่ะ
ใช่ค่ะจะเป็นสภาพตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะเธอ
อะไรบ้างในภาพ
อ๋อ นี่ตอนนี้เขากำลังดูอันนี้อยู่เหรอคะ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นอยู่ดูอยู่ค่ะแต่ยังไม่ได้
อืม
VR Bear เขาก็มาลงเครื่องเล่นแบบหลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆ ราคาก็ค่อนข้างสูง คือความสนุกมันก็คงจะคุ้มค่าแหละก็มีเครื่องแบบหลายๆคนนั่งพร้อมกันด้วยนะ
แล้วนะ
ที่นับก็ประมาณ 5 ที่นะคะเพื่อนๆเล่นแต่ละตัวก็ไม่เท่ากันนะคะ
ราคาเครื่อง
อันนี้ปูก็ถ่ายราคามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้า1คนเนี่ยก็จะราคาหนึ่ง ถ้า2คนก็ถูกลงมา 3 คนก็ยิ่งถูกลงมาอีกประมาณนี้อ่ะเรามาแลกตั๋วดูหนังกันดีกว่าค่ะอันนี้เราซื้อล่วงหน้ามาจากแอปนะคะ อยากได้โซฟาไง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูในโรงหนังด้วยว่ามีการปรับเปลี่ยนแล้วก็รีโนเวทด้านในเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมพาเดินเล่นบริเวณชั้น
เยอะไหม
3 แบบละเอียดทุกมุมกันไปเลยจ้า อันนี้ก็เป็นร้านพวกขายของทุกอย่าง 10 บาท ใหญ่โตมากของเยอะมากเลยนะ แล้วก็จะมีร้านกาแฟอเมซอนอยู่บริเวณนี้นะที่ปูบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ร้านเสื้อผ้าเครื่องประดับกระเป๋ารองเท้า เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะไปซื้อป๊อปคอร์นกัน แล้วก็พาเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปชมโรงหนังกันสักเล็กน้อยนะคะ ว่ามีการปรับเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างนะ เก้าอี้โซฟานะคะ นั่งได้2คน ปูจองมาในราคา 650 บาท ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นเก้าอี้ไฟฟ้าค่ะ รุ่นเก่าเขาจะเป็นเก้าอี้โซฟาสีแดงไงเพื่อนๆ คือเอนหลังด้วยตัวเองไง แต่นี่คือกดปุ่มจ้าเลิศไหมล่ะ
อันนี้เก้าอี้เขาก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ กดปรับขาได้ นี่ ก็จะมีที่วางให้เราแบบนี้
โอเค ออกจากโรงหนังมานะคะพาเพื่อนๆเดินดูกันต่อค่ะยังอยู่กันที่ชั้นเดิมนะวันนี้เราเจาะลึกกันสุดๆเลยอันนี้จะเป็นศูนย์พระเครื่องนะคะแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นแหล่งของเล่นซึ่งเป็นพวกตุ๊กตาคีบเนี่ยเยอะแยะมากเลยนะเหมาะกับคุณหนูๆคุณน้องๆกันสุดๆเลยนะเดี๋ยวปูพาเดินเข้าไปชมด้านในกันดีกว่าจ้ะ เอาน้องม้าหมุนมาไว้ตรงนี้นี่เองใครจำได้บ้างว่าตอนนั้นน่ะเขาเอาม้าหมุนไปไว้ตรงกลางนี่ก็ปรับเปลี่ยนเข้ามาด้านในนะคะแล้วก็เอาพวกตู้เกมต่างๆเนี่ยมาอยู่ด้านท้ายเกือบหมดเลย เราเดินเล่นชั้น 3 กันจนอิ่มหนำสำราญแล้วนะคะได้เวลาพาเพื่อนๆมากินของอร่อยกันแล้วจ้าวันนี้นะปูพาเพื่อนๆมาที่ร้านสมออื่นก่อนก็จะเป็นปิ้งย่างเกาหลีแต่ว่าเป็นชุดๆนะคะเราไม่ไหวไงกับบุฟเฟ่ตอนนี้คือปูอ้วนมากนะต้องระงับไว้ก่อนนะคะอันนี้จะเป็นเซตๆค่ะถ้ามาคนเดียวก็ไม่ต้องเขินอายเขาก็จะมีบล็อกคล้ายๆกับราเมงข้อสอบเลยไง นั่งกินคนเดียวได้ตามสบายเลยนะจ๊ะปูดูราคานะคะชุดหนึ่งก็ประมาณ200กว่าบาทแล้วก็ส่วนชุดที่2นะคะเขามีโปรโมชั่นถ้าเกิดเป็นคล้ายๆกันนะคะชุดที่2เนี่ยคือลด
เท่าที่ เมนู
50% เลยแต่ของปูนะคะขอเป็นเซต399จ้ะอยากจะบอกว่าที่นี่เครื่องเคียงก็ไม่อั้นนะขอได้ตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะเป็นพวกกิมจิแล้วก็ผักดองทั้งหลายนะคะอันนี้เป็นไข่ตุ๋นเขาบอกเป็น signature เลยนะต้องลอง89 บาทค่ะเพื่อนๆด้านในก็จะใส่พวกข้าวโพดรสชาติก็โอเคค่ะ ชุด 399 ที่เขามีให้เรานะคะก็จะเป็นหมูคุโรบุตะค่ะแล้วก็เป็นหมู3ชั้นแล้วก็เป็นเนื้อเนี่ยทั้งหมด3อย่างเนี้ยอันนี้คือ399ข้าวเปล่าก็เพิ่มต่างหากนะคะน่าจะ35 บาทนะคะถ้าจำไม่ผิด กินกัน2คนก็สั่งแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปกินราเมงกันต่อนะที่อิปุดุนะคะ พนักงานก็บริการดีนะคะ คอยมาดูมาเติมให้เราตลอดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกิมจิ ผักดองหรือว่าผักสดอะไรพวกนี้นะเพื่อนๆ เรามากินกันต่อค่ะ อยู่กันที่ร้านราเมนอิปุดุนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องสั่งชาเขียวกันก่อนเลยค่ะ แฟนแอบขำมากเลยคุยกัน2คนว่าตั้งแต่เรากินหมูย่างเกาหลีมาเนี่ย เราไม่เคยกินราคาที่มันถูกขนาดนี้มาก่อนปกติเราต้องกินจัดเต็มไม่บุฟเฟ่ก็คือต้องสั่งกระจุยเลยนะคะ แต่ว่ารอบนี้เราต้องเก็บท้องเอาไว้กินอย่างอื่นด้วยเพราะว่าอยากกินหลายอย่างไง
น้ำซุปเขาจะออกเค็มๆนิดนึงแล้วนะคะเพื่อนๆ เราใส่พริกญี่ปุ่นเข้าไป เค็ม เค็มมาก โหเป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ คลิปนี้นะก็พาเพื่อนๆแบบชมกันแบบจุใจเลยนะ แล้วก็พาไปกินร้านที่แบบว่าเราไม่ได้ชิมนานก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะมาพร้อมกับชุดลายดอกนะคะ ก็ยังไงก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ เพื่อนๆก่อนจากกันไปใครที่กลับบ้านต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เจอครอบครัวสุขสันต์นะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์บ๊ายบาย